สวัสดีครับผู้ปกครองและนักเรียนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปการสอนวิชาวิทยาการคำนวณป .หนึ่ง นะครับในเรื่องของแนะนำโปรแกรม Scratch นะครับเบื้องต้นว่า ทำงานอย่างไรนะครับมีหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวครูมีคลิปให้ชมไปชมคลิปกันก่อนนะครับ
<laughs> สนุกไปเลยแฮะแบบนี้
ฮะโพล่าเล่นเกมในโรงเรียน แบบนี้มันผิดกฎนะ ลิปดาจะต้องไปฟ้องครู
ลิปดา เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่อย่างที่ลิปดาคิดนะ
ไม่ใช่อะไรล่ะ เห็นเห็นอยู่ว่าโพล่าแอบเล่นเกมในเครื่องคอมของโรงเรียน ลิปดาจะไปฟ้องครูเดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวก่อนลิปดา ฟังโพล่าก่อน ลิปดาโพล่าทำอะไรกันนะจ๊ะ เสียงดังไปหมดเลยนะ
โพล่าแอบใช้คอมของโรงเรียน นั่งเล่นเกมอะไรไม่รู้อยู่ค่ะ คุณครูทำโทษโพล่าเลยค่ะ
ลิปดา ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ โพล่าไม่ได้เล่นเกมอยู่นะ แต่โพล่ากำลังฝึกใช้โปรแกรม Scratch อยู่นะจ๊ะ
โปรแกรม Scratch คืออะไรเหรอคะ
โปรแกรม Scratch เป็นโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์สำหรับผู้เริ่มหัดเขียนโปรแกรม โดยใช้สื่อ เช่น ภาพ เสียง ข้อความ เพื่อสร้างเรื่องราว ภาพเคลื่อนไหว สร้างเกม เพื่อเป็นการฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ และความคิดสร้างสรรค์ยังไงล่ะจ๊ะลิปดา
เอ๊ะ ทำไมลิปดาไม่ได้เรียนด้วยล่ะคะ
ก็อาทิตย์ที่แล้วนะลิปดาหยุดเรียนเพราะเป็นหวัดไง ก็เลยไม่ได้เรียนนะสิ
อ้าว เป็นอย่างนั้นหรอกเหรอเออคุณครูคะ แล้วแล้วถ้าลิปดาอยากใช้โปรแกรม Scratch บ้าง จะต้องทำยังไงบ้างล่ะคะ
งั้นเดี๋ยวครูจะอธิบายการใช้งานโปรแกรม Scratch เบื้องต้นให้ก่อนนะจ๊ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับหน้าตาของโปรแกรม Scratch กันก่อนว่าเป็นยังไง แล้วส่วนไหนใช้ทำงานอะไรได้บ้างกันนะจ๊ะ แถบที่อยู่ด้านบนนี้เป็นแถบคำสั่งที่เราจะใช้เกี่ยวกับการทำงานของโปรแกรม อย่างเช่นเปลี่ยนภาษา หรือสร้าง บันทึก หรือเปิดไฟล์งานนะจ๊ะ ส่วนพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดที่เราเห็นตรงนี้ก็คือหน้าจอแสดงผลของงานที่เราทำจ้ะ ซึ่งเราสามารถให้แสดงผลเต็มหน้าจอด้วยการกดตรงนี้ก็ได้ ส่วนที่อยู่อีกด้านก็เป็นปุ่มกดเพื่อเริ่มการทำงานกับหยุดการทำงานจ้ะ ส่วนถัดมาเป็นส่วนที่กำหนดฉากพื้นหลังกับตัวละครให้งานของเราจ้ะ ซึ่งเราจะเลือกจากโปรแกรมวาดขึ้นมาใหม่ หรือว่าเลือกจากรูปที่เรามีอยู่ก็ได้นะ ส่วนต่อมานี้เป็นส่วนที่สำคัญมากของโปรแกรม Scratch เลยนะ เพราะเป็นส่วนของชุดคำสั่งที่เราเอาไว้ใช้ในการทำงานของโปรแกรม Scratch ซึ่งทำให้เราใช้งานได้ง่ายสะดวกมากเลยจ้ะ ซึ่งชุดคำสั่งก็จะแบ่งเป็นหลายหัวข้อ อย่างเช่น การเคลื่อนที่ การแสดงภาพเป็นต้นนะจ๊ะ ส่วนสุดท้ายนี้ก็คือ พื้นที่ที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมจ้ะ โดยเราจะทำงานได้โดยเอาคำสั่งจากส่วนก่อนหน้านี้มาเรียงต่อๆกันเป็นชุดคำสั่ง เพื่อให้ได้งานอย่างที่เราต้องการยังไงล่ะจ๊ะ โปรแกรม Scratch เบื้องต้นก็มีเท่านี้ละจ้าลิปดา
อืม ไม่น่ายากเลยนะคะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นลิปดามาลองใช้โปรแกรม Scratch กันดูไหมล่ะจ๊ะ งั้นลองโจทย์ง่ายๆก่อน ลองทำให้เจ้าแมวตัวนี้เดินไปข้างหน้าดูสิ
ได้เลยค่ะ ก่อนอื่น ก็เลือกตัวละครที่เราจะใช้ทำงานก่อน เลือกเจ้าแมวเหมียวนี่แหละ แล้วก็ไปเลือกคำสั่งที่ต้องการ ถ้าจะให้เดิน ก็ต้องเลือกที่หัวข้อการเคลื่อนที่ เอาอันนี้แหละ ลองเดินเท่านี้ดูก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ้าว ทำไมไม่เห็นเดินเลย
โธ่เอ้ย ก็ลิปดาน่ะยังไม่ได้กดให้โปรแกรมทำงานเลยนี่นา แล้วเจ้าแมวมันจะเดินได้ยังไงกันล่ะ
อ้าจริงด้วย ลืมไปหน่อยอ่ะ
เก่งมากเลยจ้าลิปดา
อยู่แล้วล่ะค่ะ ฝีมืออยู่แล้ว แหม เดี๋ยวลิปดาลองทำเกมดูดีกว่า
เมื่อนักเรียนนะครับได้ชมคลิปไปแล้วนะครับทีนี้ครูจะสรุปว่า ส่วนประกอบของโปรแกรมนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือ แถบเมนูเครื่องมือนะครับตรงสีแดงตรงนี้นะครับส่วนที่สองเรียกว่าแถบ แถบเวทีนะครับแถบเครื่องมือเวที สาม สามจะอยู่ตรงนี้นะครับสีชมพู แถบข้อมูลเวทีหรือตัวละครที่ถูกเลือกนะครับ ส่วนที่สี่สี สีม่วงตรงนี้นะครับ ก็คือบล็อกโปรแกรมคำสั่งนะครับส่วนที่ห้า ส่วนที่ห้าจะอยู่ตรงสีเขียวนะครับก็คือชุดคำสั่งของบล็อกที่เลือกนะครับ หก หกก็คือสีส้มนะครับ พื้นที่ทำงานนะครับเจ็ดนะครับเจ็ดส่วนนี้ครับที่มีแมวอยู่นี้ครับ ก็คือ เวทีนะครับส่วนที่แปดนะครับส่วนที่แปดตรงนี้นะครับสีฟ้านะครับ ก็คือรายการตัวละครและเวทีที่ใช้ในโปรเจกต์ปัจจุบันนะครับส่วนประกอบ ของโปรแกรม Scratch ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ทีนี้ ครูมีใบงานให้นักเรียนได้ทำนะครับให้นักเรียนบอกส่วนประกอบของโปรแกรม Scratch นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับครูยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งคือแถบเมนูเครื่องมือนะครับ นะครับให้นักเรียนเขียนลงในสมุดเลยครับเขียนวันที่เขียนเรื่องแล้วก็เขียนส่วนประกอบของโปรแกรม Scratch นะครับไว้ตรงกลางแล้วก็ เป็นลักษณะไดอะแกรมนะครับ จะใส่ข้อหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับให้ครบทั้งหมดแปด แปดหัวข้อนะครับ ก็คือในส่วนประกอบทั้งหมดจะมีอยู่แปดส่วนนะครับ เมื่อนักเรียนทำ ใบงานลงในสมุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ่ายภาพลงในกลุ่มไลน์หรือจะส่งที่โรงเรียนก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ